สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้จะนำเสนอดวงของ ท่านสุภาพบุรุษคนหนึ่งชื่อบอยครับ บอยเนี่ยเขาปีเกิดเนี่ยปีม้าเดือนก็เดือนกระต่ายวันก็วันเสือเวลาก็เวลาหมา ของบอยครับเป็นธาตุทองเขามีทองหนึ่งเขามีดินสองแล้วมีไม้สามแล้วก็มีไฟสอง ท่าน นักศึกษาครับท่านลูกศิษย์ครับว่า หลายคนเขาถามเข้ามาว่าการตีดวงแบบนี้ เราจะดูตรงไหนเป็นหลัก วันนี้อาจารย์จะมาแนะว่าการอ่านดวงเราต้องอ่านตรงไหนเป็นหลัก เป็นหลักสำคัญที่เราจะตีดวงให้แตก ดวงของบอยเนี่ยนะครับเขาเป็นธาตุทอง ทองเขาเนี่ยเขามีหนึ่งเขามีดินสอง มีไม้สามกับมีไฟสองไม่มีน้ำ เราก็ต้องมาดูว่าเขาเกิดเดือนไหนนี่คือการดูหลักของจีนเนี่ยเราต้องใช้ ฤดูกาลก่อน ทีนี้บอยเขาเกิดในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็คือ อยู่ในช่วงกุมภามีนาเนี่ย ก็คือช่วงที่ไม้แข็งแรง และไม้ของคุณบอยเนี่ยมีตั้ง3ต้นไม้ก็แข็งแรงมาก แล้วก็ทองเนี่ยต้อง มาตัดไม้ไม้เป็นรากคือรากเขาแข็งแรง กลายเป็นว่าทองเขาดีถีตัวเขาเองอ่อนแอเพราะว่าทองต้องออกแรงมาตัดไม้ แข็งแรงเพราะในฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็อ่านต่อไปว่า ในเมื่อไม้นี่เป็นเจ้าป่า และไม้ไปพิฆาตอะไร ไม้ต้องพิฆาตดินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นดินเนี่ยเป็นแม่ที่เกิด ดีถีเกิดทอง หมายถึงว่าแม่มีสองกองเนี่ยไม่มีแรงเลยเพราะเกิดในฤดูที่ไม้มีกำลัง ที่มันพิฆาตถูกดินเขาแหละ เพราะฉะนั้นดวงของบอยเนี่ยครับว่าดวงของเขาเนี่ยตัวเกิดดีถีเนี่ยจะไม่มีแรง ในเมื่อตัวเกิดดีถีไม่มีแรงนี่นะครับว่า ตัวของบอยเนี่ยเขาจำเป็นต้องไปเสริมให้ทองตัวนี้มีแรง วิธีที่จะเสริมมีแรงก็คือว่าเขาต้องเจอทอง มาเสริมทองเขาจะรุ่ง เขาต้องไปเจอดินซึ่งเป็นแม่มาเกิดทองเขาจะเด่น แต่ว่าเขาเจอไฟไม่ได้เลยไฟเนี่ยมาเผาทองเพราะว่าทองนี่กลัวไฟ และยิ่งไฟขึ้นมาก็เกิดในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยไม้ก็มาหนุนไฟไฟก็มาเผาแหลกลานเลยก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นดวงของบอยเขาจำเป็นต้องการดิน ต้องการทอง จะมาเสริมเขาจะรุ่ง ปัจจุบันนี้คุณบอยเนี่ยอายุ39เนี่ยเราก็มาดูว่า ตอนนี้เขาเดินดินตัวนี้อยู่ ทีนี้เราก็มาดูว่าเส้นทางชีวิตของคุณบอยเนี่ยดูตอนวัยรุ่นวัยหนุ่มมาเนี่ย ดูก็เดินไฟมาตลอดเลย ก็คือตั้งแต่4ไปถึง8แล้วก็เอาเนี่ย14ไปถึง18 19ไปถึง23เนี่ยเดินไฟนี่10ปีแล้วก็ช่วงตอนหนุ่มๆด้วย เพราะฉะนั้นไฟตัวนี้เราต้องย้อนหลังไปเลยว่า คุณบอยเนี่ยตอนเด็กเนี่ยการเรียนของเขาเนี่ยโอกาสจะเรียนเซนโยเซตเซนฟังเซนกระเบียนอักษรไม่มี เรียนก็เรียนวัดลิงขบ คือเรียนโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนวัด ถ้าเป็นสมัยก่อนมีกศนคงเรียนกศน โอกาสที่จะเรียนเซนโยเซตเซนฟังเซนกระเบียนอักษรไม่มี เพราะถนนชีวิตเขาไม่สวย ในเมื่อถนนชีวิตไม่สวยเนี่ยโอกาสเขาจะโดดเด่นในช่วงตอนวัยที่เดินไฟเนี่ยไม่มี แต่โชคดี โชคดียังไงทั้งที่ว่าเดินไม่ดี หมายถึงว่าเขาใช้กรรมกับใช้เวรใช้เคราะห์หมดไป แต่ถ้าเด็กๆบางคนเนี่ยเรียนเซนโยเซฟเซนฟังเซนกระเบียนอักสามรถเบนซ์มารับเช้าก็ส่งเย็น เวรกรรมครับ เวรกรรมยังไงเหมือนกับว่าเขาไปเบิกเงินจากแบงก์มาใช้เกลี้ยงแล้ว แล้วพอเรียนจบแล้วไปทำงานเนี่ยตกงานบ้างเลิกกับเมียบ้าง ชีวิตมีแต่เคราะห์กรรมบ้าง มนุษย์เรานี่นะครับว่า ทุกชีวิตเนี่ย ฟีฟ่าสากลเขากำหนดเรามา ว่าคุณจะดีกี่ปี คุณจะราบรื่นกี่ปีและคุณจะมีเคราะห์กี่ปีเขาจะแบ่ง ว่าคุณจะดูได้ตอนวัยหนุ่มวัยสาวหรือว่า ได้ตอนวัยบั้นปลายของชีวิต ไอ้นี่นะครับว่าฟีฟ่าสากลเขาจัดเฉลี่ยมาให้เรา คุณบอยก็เหมือนกัน ในดวงชะตาของเขาเขาไม่โดดเด่นตรงนี้ แต่ว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยไม้เขาแข็งแรงดินสองกองเป็นแม่ที่มาเกิดเขาคือไม่มีแรงเพราะนั้นเขาเจอดินกลุ่มพวกนี้ก็ดี และเจอทองกลุ่มพวกนี้เขารุ่ง เพราะนั้นคุณบอยเนี่ยเส้นทางของข้างหน้าเนี่ยถนนเขาจะเดินสวยเพราะเขาผ่านเคราะห์กรรมกลุ่มพวกนี้20 ปีกลุ่มพวกนี้ผ่านมาแล้วมาหมดแล้ว แล้วก็เขาจะเดินกลุ่มพวกนี้เขาเดินสวยปีนี้ เป็นอายุ39เนี่ยเขาเดินตัวนี้ดินตัวนี้มีบทบาทคือมาเกิดทอง แต่ถามว่าปีนี้เนี่ยของคุณบอยเนี่ยต้องระวังเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุ เรื่องเกี่ยวกับการทำงานตรงไหนแล้วแต่ จู่ๆมันจะมีแรงปะทะแรงบีบคั้นแรงกดดันเหมือนกับแซนด์วิชต้องระวังนะครับเพราะหนึ่ง ปีนี้มันเป็นปีเปียสิง ก็คือเปี้ยตัวนี้แล้วก็สิงก็คือลิงตัวนี้ ลิงตัวนี้มาชงกับวันเกิดของเขา แล้วไฟตัวนี้มาเผาทองตัวนี้ ก็ส่งผลให้เขาจะเอฟเฟกต์ ในดีทีเขาหมายถึงว่าจู่ๆจะต้องมีการหมางใจในที่ทำงาน จู่ๆจะต้องมีภาวะบีบคั้นกดดันทำให้คุณบอยเนี่ย ใจอยากจะออกอยากจะเปลี่ยนแปลง หรืออยู่อะไรแล้วแต่มีแรงบีบคั้นทางด้านจิตใจค่อนข้างจะแรง ต้องระวังนะครับเพราะว่าปีนี้ เปี้ยสิงเนี่ยมันโดนบนโดนล่างเขาเรียกว่าทีชงกติครับ คือโดนบน เพราะไฟตัวนี้ก็มาเผาตัวนี้ แล้วก็ลิงตัวนี้ก็มาชงข้างล่างคือทีชงตีขักโดนบนกับโดนล่างทีก็คือข้างบนบนฟ้า ทีชงก็คือบนฟ้าปะทะ ตีขักตีก็คือข้างล่าง ที่ดิน มันปะทะเพราะนั้นมันโดนสองเด้งนี่นะครับว่าต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับแรงบีบคั้นกดดัน หรือว่าจู่ๆอยู่ตรงไหนแล้วแต่ จะมีเรื่องราว บีบคั้นทางด้านจิตใจ ต้องระวังของคุณบอยและปีหน้าเป็นปีไก่ ไอ้ไก่ตัวเนี้ยแล้วก็เต็งอิ๋วมันก็มีชงนี่กับไฟก็มาเผาเพราะนั้นดวงของคุณบอย2 ปีเนี้ยเรื่องภาวะการงานเนี่ยประคอง จะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ มีเรื่องยุ่งใจ เลยจากนั้นไปเนี่ยถนนเขาเปลี่ยนละ แม้กระทั่งเลยจากอายุ40แล้วก็เข้ามาอายุ41เป็นปีหมา ตัวนี้ดินก็มาเกิดทองก็จริงแต่ว่ามันเป็นมังกรไฟ3 ปี ตั้งแต่ปีนี้แล้วไป3 ปีเนี่ยคุณบอยเนี่ย ต้อง มีภาวะ ยุ่งยากใจเรื่องการงานหน่อยหนึ่งเพราะนั้นให้ประคองไปนะครับพอเลยจากนั้นไปเนี่ย happy ละ เพราะว่าคุณบอยเนี่ย39 40กับ41หลังจากนั้น42เนี่ยเดินดินตัวนี้มันหนุนและปีนั้นเป็นปี หมูเป็นธาตุน้ำน้ำมาดับไฟ มาดับไฟพวกไฟไม่มีแรงมาเผาทองทองเขามีแรงขึ้นมาแล้วน้ำมาลดต้นไม้ไม้ก็เป็นรากของเขาอย่างนี้เด่น เพราะฉะนั้นเส้นทางข้างหน้าของคุณบอยเนี่ยถนนเขาเดินเด่น ถนนเขาเดินสวยอย่างกระเดือนเพราะว่าเขาใช้กรรมใช้เวรกลุ่มพวกนี้ผ่านไปแล้ว มนุษย์เรานะครับว่า ถ้าเราไม่ดีในตอนหลังๆจะสวยกว่า ดีกว่ามาดีกัน ตอนต้นๆ เสร็จแล้วหลังๆกลางคนบั้นปลายไปเนี่ย ไม่ดีเลยจากนั้นกลับไม่ดี เพราะนั้นของคุณบอยเนี่ยเส้นทางเขาไม่ดีตอนต้น แล้วก็เก็บรายการดีๆไว้ตอนหลังหมด ไอ้ตรงเนี้ยโดดเด่นกับคุณบอยเพราะนั้นถนนชีวิตของคุณบอยเส้นทางต่อไปข้างหน้านะครับว่า ถนนเขาเดินสวยและเดินราบรื่น เดินโดดเด่นเพราะเดินทองกลุ่มพวกนี้และเดินน้ำก็ยังสวยน้ำมันดับไฟ แล้วมันลดต้นไม้เป็นรากของเขาในเมื่อทองเขาอ่อนแอถ้าไฟโดนดับปุ๊บทองเขาแข็งแรงขึ้นมา แล้วน้ำก็มาลดต้นไม้ไม้ก็เป็นรากของเขารากก็แข็งแรงเขาจะสามารถจับรากได้ นี่คือดวงชะตา เพราะฉะนั้นในเมื่อเส้นทางของคุณบอยเนี่ยเดินโดดเด่นเนี่ย ไปส่งผลให้โง่เฮงของคุณบอยเนี่ยตั้งแต่ช่วงคางลงมาเนี่ยสวย เดี๋ยวจะให้ทางบ้านเนี่ยลองดูรูปของคุณบอย ว่าเขาหน้าเขาสมที่จะเป็นอาเซีย เพราะใบหน้าเขาเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาจะโดดเด่น ลายนี้ก็เหมือนกัน อย่าไปเหลาคงเหลาคางเป็นในขาดนะ เพราะว่าใบหน้าเขาตรงนี้เขาอิ่มก๊กหยี่มิงไอ้ก๊กหยี่มิงก็คือสี่เหลี่ยม ไอ้คางข้างล่างก็ต้องมีฐานแข็งแรงเพื่อจะรองรับข้างบนได้ นี่คือฐานของดวง เพราะนั้นของคุณบอยถนนชีวิตนี้นะครับว่า เส้นทางเขาเนี่ยเขาเจอเคราะห์ผ่านไปหมด แล้วก็เหลือแต่โชคเหลือแต่โอกาสโดดเด่นอยู่ข้างหน้า ส่งผลให้คนนี้ 1 สุขภาพแข็งแรง 2 โอกาสวาสนาทำงานใหญ่ แล้วก็โอกาสที่จะ ธุรกิจใหญ่ และโอกาสที่จะมั่งมีสีสุข ก็คือเข้าหน้าเขาก็ต้องโดดเด่นด้วย ขอทีมงานเนี่ย ส่งรูปเข้ามาดูนะครับว่าดู รูปของคุณบอยนี่ครับ ว่าดูเขาหน้าเขาก๊กหยี่หมิง ก็คือหน้าแบบ ก๊กหยี่ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้น ชื่อประเทศเนี่ยเขาเขียนเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ในเมื่อเข้าหน้าเขาสี่เหลี่ยมเนี่ยคางเนี่ยต้องมีเนื้อที่ มีบริเวณ เพราะนั้นถ้าจะเป็นเหลาคางให้แหลมเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าสร้างตึก100 ชั้นเนี่ยแต่ว่าตอกเสาเข็มเนี่ยแบบฮุยเลฮุย ไอ้ตึกยังไม่มีคนไปอยู่มันทรุดไปหมดแล้ว ฐานรากไม่แข็งแรงเพราะนั้นไม่ได้เลยนะครับว่าดวงคุณบอยเนี่ยดูเข้าหน้าเขา ไปทางอาเซียนใช่ไหมครับ และดวงแบบนี้คือแข็งแรง และดวงแบบนี้ก็คือว่า เกี่ยวกับสุขภาพไม่เป็นไร และอายุยืน แล้วก็วาสนาเขาเนี่ยยิ่งมีอายุเนี่ยวาสนายิ่งดี เพราะว่าเขาดวงโดดเด่นในช่วงกลางคนไปถึงบ้านปลาย ก็ลองสังเกตว่าตอนต้นๆเนี่ยก็เจอมรสุม มันนับไม่ถ้วนเลยนะ เพราะฉะนั้นรายนี้เราไปถามเขาก็ได้ว่าโอกาสจะเรียนโรงเรียนเด่นๆดังๆอ่ะไม่มี เพราะดวงชะตามันโดนกำหนดมาแล้วเพราะเส้นทางเนี่ยมันจะ กำหนดเอาไว้นั่นคือ ฟีฟ่าสากลเขากำหนดดวงชะตา ขอทีมงานขอดูดวงของคุณบอยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดูที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะว่าดูดวงเขาเนี่ยเขาโดนไฟ20 ปีเนี่ยมาเผาทองเขาแหลกลาน ตีว่าเพราะเขาไม่โดดเด่นในช่วง10 กว่า20 กว่าช่วงนั้นยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีลูกเมีย เพียงแต่ว่าวาสนาโอกาสจะเรียนโรงเรียนเด่นๆดังๆครอบครัวตอนนั้นลำบาก เขาไม่มี ถ้ายุคนั้นมี มีนั่นน่ะมีกศน.ก็คงต้องไปเรียนกศน.ด้วยซ้ำน่ะ เพราะถนนเขาไม่เด่นในตอนนั้นไง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยเขามีโอกาสเรียนเซนโยเซฟเซนฟังเซนกระเป็นอักษรแต่ว่าไปเรียนกศนเราอย่าไปหัวเราะเขาเพราะวาสนาเขาตอนนั้นยังไม่เด่นครอบครัวเขายังลำบาก แต่ว่าบางเรียนจบมาเขาทำงานทำการเนี่ยเขาจะรุ่งโรจน์ชดช่วงชัชวาลในตอนกลางคนกับบ้านไป ได้ครับมนุษย์เรานี่นะครับว่าฟ้าดินเนี่ยมันจัดสรรให้เรา แข่งอะไรแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ดูเป็นสังเกตจากดวงคนนี้นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีครับ